เย้สวัสดี โอเคหน้าจดหมายวันนี้ได้ของรางวัลเพิ่มวันที่สามก็เพชรหนึ่งร้อยเหมือนเดิม ฮึบกดรับปะ วันที่สามก็เพชรหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ด รับทั้งหมด เรียบร้อย เอาละก็ ดูเดิมแหละ ไม่พูดมาทำไมลุย โอ้โห สกิปไปได้เลยงานนี้ โอ้เกลือ skip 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 เราไม่เอา skip ละ อันนี้เขาเรียกว่าเละฮะ เละสีห้างานนี้ ถึงแม้เราจะเละแค่ไหน เราก็ยังมีหน้าร้านค้าอยู่ อือฮึ อือฮึ นี่ เฮ้ ทำไมแลกได้แค่แปดอัน อ่ะ จบข่าว แหมฮารุ คือแกแค่สุ่มได้อีกรอบเดียวอ่ะ แกก็ได้ห้าดาวนะพี่ แต่ถึงแม้แล้วก็ห้าดาวได้แล้ว แล้วก็มีเงินไม่พออยู่ดี เออ โอเคพอเหอะ เนาะฮารุ ฮารุเนาะเราจะอัพนายไอ้ทวี เราจะอัพเธอให้ห้าดาว เนาะ ภายในเดือนนี้แหละ เราว่าต้องได้นาย
อ้าที่แกมึงเป็นอะไรกับของมันนายต่างๆวะ
อีกคนเดียวเท่านั้นนะฮารุออกไปอยู่นี้นะ นะ แต่ขอร้องนะอย่าออกมาสองตัวรวดโอเค <laughs> อย่านะ